อืมเนี่ยอาบน้ำมาเลยเนอะเห็นไหมโอ้โหโอ้โหปะแป้งด้วย เออ โอ้โห โอ้เงือตายทีเนี้ยเอาตายถ้าลุมปะแป้งกันนู่นน่ะโอ
ยา
้
ยาย
อืมน่ะ
ดู
เนี่ยอ่าเอา
เอาแป้งมาจากไหนอะ
เนอะเขาก็ซื้อมานั่นแหละลูก
นั่นไงแป้งแป้งหนูขุดได้ไม่ได้ยอมแพ้
อืม ขาขึ้นมามันสมาโล่งเลยรถนะ
ยายอยู่ตรงนี้สิคะสวยไหมคะมันมี
ติดขาเข้า
อาชีพของมัน
สวยโอ้นะมีกังหันเป็นกังหันเลย ถ้าทำมากังหันเลย อืม อืม
โอ้
โอ้โอ้โอ้อย่าอย่าลดสิรถ
เออรถเหยียบตีนแล้วนะ
เออ เดี๋ยวเหยียบตีนแล้วนะ อืม แดงเลย อืม
เออเอลซ่าเขาสาดแล้วเนี่ย
เออล้างมือที่ตาเลย นี่ล้างอันนี้ให้ตา
ไม่ออกเลยไม่ออกเลย อืม
ล้างตรงนี้ออกให้ตาเลยเลย
อืมเนี่ยอะอะไรเนี่ย
เออเออไม่ไหว
บ๊ายบาย
อ่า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 ยายรถเปื้อนหมด
ไม่ไหว
เออ
เลย
เออเลย
ดูดิอ่ะแล้วใครจะล้างไงอ่ะตายแล้วแล้วตาโดนฝังเพ่งเลย
อืม
โอ้ยเร็วเร็วมี
เอาปลายตาขยับ
มีขาวเบิดโอ้ยโดนฝังเพ่งเบิดเลยไป ไป ไปจะลงตาไป
แล้วมันมีคลินิกเปิดใหม่อยู่นี่เดี๋ยวนะเด็กเล็กเออลูกทั่วไป
เออก็หานะละอ่านอยู่เมื่อวานเนี่ย
อายุมาเบล
เด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ เออ มาเปิดตันตัด
เออน่ะ
จาก
ดาเหนือหมอปลอยเหนือ
ปานตา
เด็กเด็กผู้ใหญ่ใหญ่ๆสวัสดีค่ะ
หมอปลอยเออบ่ สื่อเล่นชื่อหมอปลอยวะ แม่นบ่
แม่หนูนั่งนี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อืม
เอาเที่ยวไปเที่ยวมาทำไมเนี่ย
ก็แม่ให้หนูนั่งนี่ไม่ใช่เหรอ
เอ้า
เออเออนั่งอยู่ดูพี่เขาเต้นหน้ารถ
โอ๊ยเป็นหน้ารถทำไมโอ๊ยโอ๊ย
เออ อืม
เต้นหน้ารถทำไม
อืมอืม
เต้นหน้ารถทำไมเนี่ย
เออ
ผมสีเรนโบว์นี่
เออ
โอ๊ย
เสียงลำโพงนะ
คุณนะ
เออ
คุณนะคุณนะโอ๊ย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 
เออ เออ
โอ๊ยสาดกันเยอะสาดกันเยอะ โอ๊ยสาดกันเลย
กวางนี่ไปได้สั่นงอกงอกคุณนะเด้อวะเออ
นะอ่อนหลาย
โอล่ะโอล่ะ
เอาสั้นงอกงอกนะกันมีเด็กน้อยอยู่นำเราแย่ตายเลยละเนี่ยขาวเดี๋ยวสั้น
แม่ปืนเหมือนหนูเลยดูดิ
อืม
เออ
อืมอืม
ปืนไหนอะ
โอ้โหดูฮอบเบียร์กันมาคนนะจากลังกันนะ
ปัง ปังปัง
เบียร์
ปัง
อืม
มาสามหลัง
ปังไปเลยตรงนี้ก็เบาจังปังปังอุ้ยดูงงเบอร์เลยล่ะลักเบาแค่อุ้ยไอ้น่ะ
เออ ไม่มีอันให้มาก่อนที่เขาค่อยไปเพราะอันนั้นให้อันนั้นมา
โอ้ยชัว
เมาเมาเมาอืมเออเนี่ยซอยเนี่ยเขาเลี้ยว
不是，哎呀，可爱，一七哈，你会的有个โอ้ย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 ตายเถอะ
กันแบบนั้น
เย้
ว้าวลาลูก
เย้เจ๊
เออ
ยายมันบังตำรวจไป
เออเดี๋ยวก่อนเออ อืม
ยายรถมันติดรถมันบังตำรวจโอ้
เออ เออเออเออทางนี้ไม่ติดหรอกลูก
ย ตำรวจก็โดนปรับแป้ง
เออเออ
ตำรว
เออเอสไหมล่ะเอเอสไหมเอสไปทำแบบนี้ได้เอสนะ
จ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอฟเอฟไม่ละ
เออเอสอยู่ที่โลกแล้วมันจะเปียกอย่างนี้ไหมเขาจะปะให้มันไหมผู้สาวจะปะแป้งให้บอก
อืมปะ
อืม อืม
อืมรถเดียวหรือ
โอเคไปแล้วจ้า
เออบ่ได้กินมันราคาบดไป
โอ้ยหน้าขาวเชียว
เออ เออ